Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed?
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเวฟอีกแล้ว หลังจากที่เวฟไม่ได้ลงคลิปประมาณ 4 เดือนเลยนะทุกคน แบบนานมาก ซึ่งเวฟไม่ค่อยมีเวลาได้ทำซึ่งมันก็เรียนแล้วก็คิดเรื่องมหาลัยอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่วันนี้เวฟก็ได้สั่งพัสดุมาแล้วก็จะมาแกะให้ดูกัน ตามชื่อคลิปเลยก็คือ แกะสินค้าจาก Shopee ชิ้นละ 1 บาทเท่านั้น ใช่ทุกคนฟังไม่ผิดก็คือ 1 บาทจริงๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแกะดูว่าใน 1 บาทนี่มันจะมีสินค้าอะไรบ้างเราสั่งประมาณ 10 หรือ 20 ชิ้นนี่แหละ งั้นเดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลยนี่ อันนี้ก็คือ พัสดุของเราที่มีมาประมาณนี้ คือเยอะมากที่เราสั่งเดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มหยิบกันเลยเนาะว่า สินค้าชิ้นนี้มันคืออะไร เพราะว่า เราอะก็ยังไม่ได้ดูเลยตั้งแต่เราสั่งมาว่าเราสั่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพูดไปแล้วก็แกะไปด้วยนะ คือเรากดสั่งไปก็คือมันเป็นโปรช่วง 10.10 ใช่ไหม มันจะเป็นราคา 1 บาท หลายอย่างอ่ะมันจะราคา 1 บาท อุ๊ย เอาอันนี้ออกมาไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องกัน เริ่มแรกเดี๋ยวเราเนี่ย อันนี้อยู่ใกล้ที่สุดแล้ว ใกล้ที่สุดเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูเลยเนาะ อันนี้เราจะขอเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงข้างๆนี้เนาะ นี่เลยชิ้นแรก อันนี้ก็คือ พัดลมมือ เดี๋ยวเราจะลองแกะกันดู ว่ามันเป็นพัดลมมืออะไรยังไงนะทุกคน เอ้ย น่ารักอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันว่าใช้ได้จริงไหม มัน1 บาทจริงๆทุกคน เราก็ เย็นอยู่แต่เมื่อย นี่นะ1 บาทเราจะวางไว้ ตรงนี้1 ชิ้นไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะสุ่มหยิบดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ยใหญ่ๆ ต่อไปนะทุกคน เอาจริงไหมเวฟเป็นคนที่แบบตื่นเต้นมากที่แบบมาเปิดพัสดุอะไรอย่างนี้ จริงตัวเองก็รู้นะว่าเพราะว่าตัวเองเป็นคนสั่ง แต่ว่าตอนนี้เราก็ลืมหมดแล้ว เราหมกอันนี้ไว้ประมาณ 20 กว่าวันเลยนะที่เราแบบไม่ได้แกะเลย เรารับพัสดุมาเราก็เอาวางไว้ เพราะว่า ไม่ได้มีเวลามาถ่ายเรารอมาครบครั้งเดียวเราก็ถ่ายหมด เฮ้ย อันนี้เครื่องตีไข่ทุกคน เครื่องตีฟองนม นี่ เฮ้ย สีเขียว ทุกคน นี่เห็นไหม 1 บาททุกคน 1 บาทจริงๆ เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่ามันใส่ถ่านอะไร น่าจะใส่ถ่าน AA 2 ก้อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลอง ทีหลัง เดี๋ยวเราจะไปแกะชิ้นต่อไปกันเลย นี่ 2 บาทแล้ว ผ่านไป 2 บาท ต่อไปอันนี้นะ แกะก่อน อันนี้สายชาร์จ iPhone เราแบบ มันน่าจะโอเคอยู่หรอก เดี๋ยวเราต้องลองใช้ก่อน หวังว่ามันจะไม่ระเบิดใส่หัวแล้วนะ <laughs> นี่นะ อันนี้มันบอกว่าเป็นของ Foxconn แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ยังไง อะไรยังไง นี่นะ อันนี้ก็1บาท ผ่านไปแล้ว3อย่าง 3บาททุกคน ต่อไปอันนี้ละกัน อันนี้ก็1บาทเหมือนกัน <laughs> ก็คือ1บาททุกอันนั่นแหละ เราไม่ต้องพูดเนาะ เราไม่อ่านชื่อเลยนะ เราหยิบสุ่มมาเลย เฮ้ย อยู่ในถุงมาว่ะ เฮ้ย มันคือผ้าทุกคน ผ้าไมโครไฟเบอร์สีเทา เห็นไหม ผ้าไมโครไฟเบอร์ อันนี้ตาอะไรไม่รู้ H W Y เฮ้ย ดีอยู่ ดีอยู่ทุกคน เอาไว้แบบเช็ดรถ เช็ดจาน เช็ดอะไร ก็ได้ นี่นี่นี่เราจะวางไว้ตรงนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกเหมือนกัน มันเยอะมากเลยครับ เอากล่องก่อนแล้วกัน กล่อง อันในกล่องนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเรา มาลองแกะกัน มันคืออะไร เอ้ย แก้วน้ำ เอ้ย น่ารักมาก เนี่ย นี่ แก้วใบใหญ่มากเลยนะทุกคน แล้วก็แบบหนามาก แล้วก็น่ารักแข็งแรง อุ้ย น่ารัก เห็นไหม 4ชิ้นแล้ว ไปต่อกันเลย มีหลายชิ้นมาก เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ตรงนี้ มันจะดูรกๆหน่อยนะโต๊ะอ่ะ เพราะว่ามันเป็นโต๊ะญี่ปุ่นธรรมดา ต่อไปอันนี้เลย ดูกันก่อน เฮ้ย สมุด แกดีมาก นี่มีใบนี้ด้วย เขาแบบ บอกว่า ขอบคุณลูกค้านะคะ อย่าลืมให้คะแนนอะไรแบบนี้ เฮ้ย สมุดแบบไหนวะ เรากดสินค้าแบบไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นสมุดแบบไหน เฮ้ย ขนาด A4 เท่ากับ A4 เฮ้ย แบบกริดทุกคน ใครชอบบ้างเลยแบบอยากได้มากเลยที่เป็นสมุดแบบกริดอะ เห็นไหม มันจะเป็นตารางอะ ดีมาก ใครที่ชอบแบบแนวแบบจดโน้ตอะไรแบบนี้ คือแบบ ดี พอดีเลยต้องใช้ ไม้ล่อแมวทุกคน เฮ้ย น่ารักมาก แต่เราไม่เลี้ยงแมวนะ แต่เราสั่งมาทำไมไม่รู้ เพราะน่ารัก เฮ้ย ดูสิ เฮ้ย น่ารักมาก บ้านใครมีแมวทุกคน เราอยากให้น้องแมวไปเล่นแทน แต่ว่าเราไม่มีแมว มันจะเป็นลูกบอลแล้วก็มีอะไรกระดิ่ง เอ้ย ไหนใครเป็นแมว เอ้ยคือแบบชอบอันนี้ก็ชอบเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้อีก อันนี้ เอ้ยพิมพ์ไข่ทุกคน มันคือพิมพ์แบบที่เอาไปทอดไข่เป็นอันนี้รูปเป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวเราจะออกมานี่น่ารักมาก มันเป็นรูปหัวใจนะทุกคนเราเอาไปวางไว้ตรงกระทะเราก็ นี่เราเอาวางไว้ เราเอาวางไว้แบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เอาไข่ใส่มันก็จะเป็นรูปหัวใจเลย ทำแบบอาหารเช้าอาหารให้ครอบครัวอะไรแบบนี้เนาะต่อไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวนะอะไรที่อยู่ในมือเราอะเดี๋ยวเราจะหยิบ ไปอันนี้ เฮ้ยอันนี้แอบแกะมาแล้วทุกคนมันคือรองเท้า นี่รองเท้าแบบลำลองใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยวใส่อะไรก็ได้อยู่นี่1 บาทเหมือนกันต่อไปเลยต่อ ไปอันนี้ซองสีดำไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกัน เฮ้ย อ๋อมันคือถุงเท้านี่เอง มันเป็นถุงเท้าข้อสั้นอะที่เราเอาไว้ใส่แบบ พวกรองเท้า เวลาเราไปเที่ยวนี่นะ แล้วก็เป็นคอตตอนเป็นสีออกเทาๆ สีเบจ earth tone เฮ้ยน่ารักอันนี้ชอบ นี่นะทุกคน ต่อไปเดี๋ยว เอ้ยหนักมาก แกะ อ๋อมันคือโซ่อันนี้ มันคือโซ่ที่ไม้แขวนผ้าทุกคน แบบเอ้ยเอาไปใช้อยู่หออะไรแบบนี้นี่คือเราห้อยแบบนี้ใช่ไหมสมมติว่าเราห้อยแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็เอาผ้าอันอื่นมาห้อยตามตารางนี้ได้เว้ย คือแบบนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9มี10 มี10รูก็แสดงว่าห้อยได้10ตัวคือแบบดีมากนี่เนี่ย เราเดี๋ยวเราก็ได้ไปหอแล้วนะแบบเรียนต่อมหาลัยเราไม่ต้องได้ใช้แน่นอนเลยเนี่ยนี่อันนี้มีประโยชน์ ต่อไปกันเลย ต่อไปอ๋ออันนี้มันคือสมุดโน้ต อันนี้มันเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้1 บาทเหมือนกัน ต่อไปใกล้จะหมดแล้วเหลือ2ชิ้นสุดท้าย ต่อไปจะเป็น อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่ามันคืออะไร เฮ้ยแต่มันพอดีซองมากเลยนะแกะไงวะโอเคเฮ้ยอันนี้มันคือกล่องใส่รองเท้าทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเราจะขอพับก่อนนะ กล่องใส่รองเท้าคือแบบดีมากเลยอะ นี่ เฮ้ย คือแบบ เราอันนี้ใส่ยังไงเนี่ย นี่นะทุกคนใครที่ประกอบเป็นช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ เราประกอบไม่เป็นจริงๆ ประมาณ 5 นาทีเรานั่งประกอบอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่เป็นเนี่ยเอานี้ติดเข้าไปเนี่ยแต่ก็ถือว่ามันเป็นนี่นะ ชิ้นสุดท้ายกันเลย ชิ้นสุดท้ายจะเป็น นี่ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าที่ห้อยผ้า ราวห้อยผ้า นี่ที่หนีบเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน คือแบบ 1 บาททุกอันนั่นแหละ นี่ เป็นสแตนเลสที่แบบกันสนิมนะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันจะกันสนิมจริงไหม แต่เรามีอยู่บ้าน2อันที่ใช้อยู่ตอนนี้คือกันสนิม แต่อันนี้ราคา1บาท เราไม่รู้จะกันสนิมไหมนะ หรืออาจจะโดนน้ำแล้วสนิมไปหมดเลย สนิมมาหมดเลยก็ได้ แต่ว่าสำหรับราคานี้ว่ามันคุ้มไหมคุ้ม ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาทวนให้ดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกอะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรราวตากผ้าเนาะ นี่อันนี้ตากผ้าไปแล้วนะ1ต่อไปแก้ว2ต่อไปไม้แมว3แล้ว ต่อไปสมุดกริด4รองเท้า5อันนี้6สมุดโน้ตใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร อันนี้7ผ้าไมโครไฟเบอร์8ก็คือพิมพ์9สายชาร์จ iPhone 10อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องตีฟองนมเดี๋ยวเราไปตีไข่ได้11ก็คือนี่ครับ พัดลม สำหรับ12ก็คือกล่องนี้เองกล่องใส่รองเท้า เฮ้ยหมดแล้วใช่ไหม แล้วก็13ก็คืออันนี้ ของทั้งหมดที่ทุกคนดูไปก็คือมี13ชิ้นใช่ไหมใช่13ชิ้นทั้งหมดที่รีวิวมาก็คือ13บาทก็คือทั้งหมดเนี่ยเราได้มาช่วง flash sale ใน โปรโมชั่นของ 10.10 ของ Shopee นะทุกคนอันนี้ก็คือ1บาททั้งหมดเลย แล้วก็ที่จริงมันจะมีค่าส่งแบบ 30-40 ใช่ไหมแต่เราใส่โค้ดลดลงไปอีกมันก็ลดราคาลงไปอีกเยอะมากทุกคนแล้วทั้งหมดนี้ก็คือเราได้ใช้จริงและแบบ ไม่ใช่มีแค่นี้นะมันมีเยอะมากๆแต่ว่าเราอ่ะ กดไม่ทันแล้วก็บางสินค้าเราแบบว่าไม่จำเป็นที่จะได้ใช้อ่ะเราก็เลยไม่ได้ เลือกมาแต่ตรงนี้อ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วที่ ในโปรโมชั่นสำหรับใครที่อยากซื้อตามก็ไปซื้อได้นะแต่ว่าไม่เฮ้ยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะเราก็ นั่นแหละท้ายคลิปนี้อยากจะมาขอขอบคุณ215 คนที่ติดตามอยู่ตอนนี้ก็ขอบคุณที่อยู่ support อยู่เป็นเพื่อนกันมาเพราะเว็บไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเว็บไม่ค่อยมีเวลา ก็อยากขอบคุณจริงๆขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆจนถึงพัน sub หมื่น sub แสน sub ล้าน sub เลยก็ได้ก็สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็น อาจจะเป็น account ใหม่หรือว่าเพิ่งได้ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เวฟด้วยนะเดี๋ยวจะทยอยอัพคลิปลงแล้วช่วงนี้ก็เผื่อมีเวลาว่างก็จะอัพคลิปขึ้นเยอะๆมากกว่าเดิมแต่ตอนนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายตอนนี้ประมาณ